กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ จะลงแนวทางลาวพัฒนาเนาะเปิดขึ้นพ้อหน้านี้เลยเพราะว่าโทรศัพท์อัดแล้วมันดับ พอเปิดกล่องใหม่มันก็เลยดีดตับอยู่กับแนวทางคำเตือนเลยเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ เอาไปเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเนี่ยเราสรุปเข่าบนนะคะ สรุปเข้าที่บน 11 เนาะค่ะ งวดนี้เราก็จะสรุปบนล่างให้พี่น้องคือเก่านะคะ แอดอยากนำสูตรใหม่มานำเสนอพี่น้องว่า เป็นมีวิธีทำพร้อมนะคะ มีวิธีทำพร้อม สำหรับผู้ใดที่มักคิดมักคำนวณกะ จดเอาได้เลยนะคะ แคปเอาได้เลยนะคะ เป็นสูตรเด่นตัวเดียวเนาะค่ะ พี่น้องมักคิดมักคำนวณกะแคปเอาแนวทางได้นะคะ ไปเบิ่งสูตรที่หนึ่งกันเลยค่ะพี่น้อง อารมณ์แห้งแห้งแอดก็อยู่นอกเนาะค่ะ ลมแห้งบึมบึมอยู่ เอาสีใดดีพี่น้องเนาะ สีที่มันเห็นแกงๆนี่แหละเนาะค่ะ ขยายขึ้นอีกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อว่าจะได้เห็นวิธีบวก ขั้วบวกขั้วลบของเฮาเนาะค่ะ วิธีบวกวิธีลบนั่นไปหอดสายไฟแล้วค่ะเลี้ยวไปเห็นอันไขควงวัดไฟพี่น้องค่ะ นี่แหละเลี้ยวเห็นหยังก็เว้าไปนำอันนั้นโลดเด้ค่ะ ไปเบิ่งสูตรแรกเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยตานาย นะคะ ตั้งครบเลยค่ะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นต้องไล่มันเริ่ม หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลัก10บน1ครั้งได้เท่าไหร่บวก6จะได้เด่นตัวเดียวนะคะ เป็นสูตรระยะสั้นแอดเฮ็ดไว้แล้ว2มือมันเข่านะคะงวดต่อไปนี่สิเข่าบ่2 2เป็น4 4บวก5ได้9 9บวก6ได้15ผลออกที่95บนเนาะค่ะ บน พี่น้องเบิ่งเอาว่าก็แท้แอดบวกผิดนำแต่มีเวลาเฮาจะเอามาลงให้คือเก่าล่ะค่ะ นะคะ เข้าที่เลข5ตัวเดียว เนาะค่ะ บ่แม่นแอดเว้าผิดมันเด่นบนล่างมันออก5795ผลเลขหามาทั้งบนทั้งล่างโอ้ยบ่ได้อัดคลิป3มื้อ เบลอเลยพี่น้องเนื่องจากว่าลูกหลานเพิ่นมาจากกรุงเทพเนาะค่ะพี่น้องลูกหลานมาจากกรุงเทพเปิดเพลงดังแอดอัดบ่ได้เนาะค่ะก็เข้าใจเทศกาลมาโดนๆเทื่อนึงบ่เคารพสิทธิของกันม่วนไปชาร์จแบตเต็มๆแล้วก็ไปสู่ต่อเด้อลูกหลานก็ได้เนาะค่ะ ไปดูมือต่อมาเนาะค่ะงวด ที่ออก5795หลักหมื่นคือ3บวกกัน2ครั้งได้เท่าไหร่บวก9คือหลัก10บน3 2เป็น6 6บวก9ได้15 5บวก6คงที่ได้11ก็คือเลข1มันก็มาได้พี่น้องมันเดินบนรางอยู่ได้ค่ะ ก็คือเลข1มา11เลยเห็นบ่ค่ะ มา11มาทั้งสองเลย มาเบิ่นเอาเป็นมาทั้งสองซื่อๆงวดสิฮอดมือ วันศุกร์เพิ่นว่าออกวันศุกร์ที่18นะคะหลังรัฐบาลไทยออก6 2 12 2บวก1ได้3 3บวก6คงที่ได้เลข9สิมาบ่พี่น้องแคปเอานะคะแคปเอา สิเดินต่อบ่เฮาก็บ่รู้คือกันว่าสูตรใดสิหลุดสูตรใดสิมานะคะเพราะฉะนั้นเฮาเอาไปเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งสูตรต่อไปเลยค่ะ ค่ะหลักพันบวกกัน2ครั้งได้เท่าไหร่บวก1 8 2 16 6บวก1ได้เลข7 7ก็มาที่5 7เนาะค่ะ เทศพระเวทได้ยินบ่พี่น้อง อีกบ้านหนึ่งค่ะ ได้ยินมาหอดผีไกลกันหลายกิโลอยู่เด้ค่ะ ต่อมาเนาะค่ะ หลักพันก็คือเลข5บวกกัน2ครั้ง5 2 10คือ0 0บวก1ได้เลข1ถูกที่11เนาะค่ะ เห็นบ่นี่พี่น้องเบิ่นเลย เนาะค่ะ งวดที่สิฮอดนี่นะคะ หลักพันก็คือ2บวกกัน2ครั้ง2 2 4 4บวก1คงที่ได้เลข5ค่ะ สิมาบ่ เอาแคปเอาวิธีทำพี่น้อง ถ้ามีเวลาแอดก็เอามาลงคือเก่าเนาะค่ะตอนนี้หลานหน่อยบ่ได้อยู่นำไปอยู่ไปยามยาบ่ทันมา เนาะค่ะ ถ้าแอดบวกผิดกับคานเด้อนะคะ8 2 16บวกตัวทดคือบวกคงที่1ก็คือ7 5 2 10 10คือ0 0บวก1ก็ได้1ก็มาที่1 1 2 2เป็น4 4บวก1ได้5เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้นะคะ ไปดูสูตรที่3เนาะค่ะ หลักที่3หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนหลักแสนบวกกัน1ครั้งหลัก10บน2ครั้งได้เท่าไหร่ตั้งเลยไม่มีคงที่5บวกกัน1ครั้งได้5 5บวกกัน2ครั้งได้10คือ0 0บวก5ก็ได้5ผลออกงวดต่อมาคือ5 7 9 5 5บน5ล่าง พี่น้องเนาะค่ะ บางท่านว่าบ่เห็นเนาะค่ะ แอดก็จักสิว่าได้ลงอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นลงเล่นๆเนาะค่ะงวดต่อมาเนาะค่ะหลักแสนบวกกัน1ครั้งหลัก10บน2ครั้ง3บวกกัน1ครั้งก็ได้3 9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 8บวก3ได้11ก็คือ1ผลออกงวดต่อมาก็คือ11ค่ะพี่น้อง นะคะ ที่นี่งวดสิฮอดนี่นะคะ วันศุกร์ที่ 18 นี้นะคะ หลักแสนคือ 0 หลักสิบบนคือ 1 1 บวกกัน 2 ครั้งก็ได้ 2 สิมาบ่ ที่นี่นะคะ แอดจะจับเทียบชนกันให้พี่น้องนี่บัดนี้ สิแม่นบ่ แอดก็เฮ็ดไว้ตามสูตรคือกันล่ะค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิมาบ่นะคะ สิมาบ่ เดี๋ยวแอดจะยกกล้องให้พี่น้องแคปเอานะคะ แคปเอาเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อ ขยายกล้อง กระชับลงจักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ กระชับลงจักหน่อยหนึ่ง สูตรที่ 1 ได้ 9 สูตรที่ 2 ได้ 5 สูตรที่ 3 ได้ 2 เนาะค่ะ สิมาบ่พี่น้องว่า งวดที่แล้วมันชน 1 3 ตัว ผลออก 11 งวดขึ้นไป สูตรที่ 1 ได้ 5 สูตรที่ 2 ได้ 7 สูตรที่ 3 ก็ได้ 5 มันออก 57 95 เนาะค่ะ งวดนี้มันสิออกหยังพี่น้องเนาะค่ะ โอ้ ลมแหม แอดอยู่นอกพี่น้อง 925 แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เอาแคปเอาอีกทีหนึ่ง แอดว่าสิไปคลิปสูตรบนล่างนำบ่ทันแล้วล่ะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ